เรื่องกฎของกกต
นั่นแหละฮะเป็นประเด็น
เนี่ย ก็เป็นประเด็นใหญ่นะที่ทำให้เอ้ยเอ๊ะเออเออหลายฝ่ายปวดหัวว่าฉันจะทำได้ฉันจะทำไม่ได้อะไรยังไงค่ะวันนี้ล่าสุดนะคะศาลปกครองค่ะคุณผู้ชมมีคำสั่งให้เพิกถอนระเบียบกกตแล้วค่ะว่าด้วยเรื่องของการแนะนำตัวในการเลือกสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวเนี่ยสามข้อค่ะเปิดทางให้ผู้สมัครเนี่ยเขาหาเสียงได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ
ครับ ครับวันนี้นะครับทางศาลปกครองนะครับมีการอ่านคำพิพากษานะครับมีคำสั่งให้เพิกถอนระเบียบกกตครับว่าด้วยการแนะนำตัวให้การเลือกสมาชิกวุฒิสภาหรือสวนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อ เจ็ด ข้อ แปด และข้อ สิบเอ็ด วงเล็บ สอง ครับตามคำร้องที่นายเทวฤทธิ์มณีฉายบรรณาธิการสำนักข่าวประชาไทยและก็นายพนัสทัศนียานนท์ครับอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และพวกครับยื่นฟ้องขอให้เพิกถอนระเบียบกกตครับว่าด้วยการแนะนำตัวในการเลือกสมาชิกวุฒิสภา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศาลปกครองแจ้งวัฒนะครับทั้งนี้ระเบียบของกกตเองว่าด้วยการแนะนำตัวในการเลือกสวนะครับออกเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับข้อ เจ็ด นะครับมีการระบุนะครับว่าการใช้เอกสารแนะนำตัวผู้สมัครเนี่ยให้ใช้เอกสารขนาดไม่เกิน เอ สี่ ครับสามารถระบุข้อความเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวใส่รูปถ่ายของผู้สมัครประวัติการศึกษาประวัติการทำงานนะครับและและก็ประสบการณ์ในเขาเรียกว่าประสบการณ์ในกลุ่มนั้นเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
และมีการกำจัดด้วยว่าเขาเรียก เขาเรียกว่า
ไม่เกินเท่าไหร่
จำกัดขออภัยจำกัดไม่เกินสองหน้านะครับ
ค่ะ อืม
การแจกเอกสารตามวรรคหนึ่งจะกระทำในสถานที่เลือกไม่ได้ด้วยนะครับ
โอ้โหค่ะ และข้อ แปด ค่ะ ผู้สมัครสามารถแนะนำตัวโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ด้วยตนเอง โดยให้ใช้ข้อความตามเอกสารแนะนำตัวตามข้อ เจ็ด แล้วก็เผยแพร่กับผู้สมัครอื่นในการเลือกเท่านั้นค่ะ ข้อ สิบเอ็ด ค่ะ นับแต่วันที่พระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกสมาชิกวุฒิสภา มีผลบังคับใช้ไปจนถึงวันที่กกต.ประกาศผลการเลือก ห้ามผู้สมัครหรือผู้ช่วยผู้ช่วยเหลือผู้สมัครนะคะ แนะนำตัวในกรณีในวงเล็บ สอง ค่ะ ผู้ประกอบอาชีพทางวิทยุกระจายเสียง วิทยุโทรทัศน์ สื่อมวลชน หรือโฆษณา เช่น นักแสดง นักร้อง นักดนตรี พิธีกร เป็นต้นค่ะ ใช้ความสามารถหรือวิชาชีพดังกล่าวเพื่อเอื้อประโยชน์ในการแนะนำตัวค่ะ
ก็วันนี้มีการเพิกถอนไปนะครับก็น่าจะมีการทำให้นะฮะดูดูประเด็นแล้วก็ทำให้สวน่าจะ ที่ลงสมัครเนี่ยน่าจะมีการหาเสียงได้ง่ายขึ้นเพราะว่า
สบายใจขึ้น อืม
ระเบียบค่อนข้างสติ๊กอย่างเช่นการ
ค่ะ
จำกัดว่าให้เขียนโปรไฟล์ตัวเองเนี่ยสองหน้า เอ สี่ เนี่ยบางที
ไม่พอ บางคนประวัติเยอะ
ประวัติอาจจะทำงานอาจจะเป็นร้อยหน้าก็ได้นะ
อืม